นิทานอีสป เรื่อง แมวกับไก่ แมวตัวหนึ่ง จับไก่มาได้ ก็คิดจะขย้ำกินให้อร่อย แต่กลัวสัตว์ตัวอื่นจะกล่าวหาว่าเป็นอันธพาล จึงหาข้ออ้างกล่าวโทษไก่